สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูมิ้นนะคะ วันนี้เราเรียนออนไลน์นะลูกเรียนผ่านคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้เกิดอะไรคะ การระบาดของไวรัสโควิดรอบ2เนาะ เราต้องกักตัวนะคะ ทำตัวเองให้ปลอดภัยอยู่ที่บ้าน วันนี้คุณครูมิ้นจะมาพาเด็กๆเรียนดนตรีกัน ดูซิว่า เราจะเรียนดนตรีผ่าน คลิปวิดีโอได้ยังไงนะคะเริ่มแรกเลยเรามาเจอกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ครูมิ้นจะขอทวนการฟังนะคะ การฟังเสียงนะคะ ดูซิว่ายังมีคนจำได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้นจะเล่นนะคะ รอบที่1และให้เด็กๆร้องตามนะคะ ในรอบที่2พร้อมกับทำท่าไปด้วยจำท่าได้ไหม มี ซอน ลา จำได้ไหมลูก เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะจำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก เสียง นี่ ก่อนที่เราจะไปเรียนคุณครู เราต้องทำยังไงก่อน ต้องทำความเคารพกันใช่ไหม เตรียมตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มกิจกรรมที่1กันเลยนะคะ เป็นการฟังเสียงนะลูก ลองมาดูซิว่าคุณครูมิ้นจะเล่นเสียงอะไรบ้างนะคะ ลองดูนะคะ เตรียมตัว 1 2 3 4 ซอนมีมีเด็กๆร้อง มีโซโซเด็กๆร้อง ต่อไป มีโซลาเด็กๆร้องลูก ต่อไป ลาโซมีหนูร้อง ต่อไป มีมีมีโซโซ มีมีมีโซลาเด็กๆร้อง ต่อไป ลาลาลาโซโซ ลาลาโซโซมีหนูร้อง ต่อไปเสียงต่อไปลาโซโซลา โซลาโซลามีหนูร้อง ต่อไปลูกโซโดโดมีเรหนูร้อง ต่อไปนะคะเรเรมีเรโดหนูร้อง อันนี้นะคะเป็นการทบทวนการฟังเสียงนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ดูสิว่ากิจกรรมต่อไปของคุณครูนะคะจะเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ เราลองมาลุ้นกันดีกว่านะลูกว่าคุณครูมิ้นจะพาเด็กไปทำอะไรต่อนะคะ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ เรามาเริ่มที่การอ่านโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมิ้นจะทวนตัวโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นให้เด็กๆก่อนนะลูก ดูที่คุณครูมิ้นชี้ตรงนี้ พี่คนนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ พี่คนนี้คือพี่อะไรลูก พี่บรรทัด 5 เส้นใช่ไหมคะ ตัวต่อไปพี่คนนี้สีชมพูหวานแบบนี้คือพี่อะไรคะ พี่กุญแจซอนพี่กุญแจซอนนะคะ เรามาเริ่มกันที่โน้ตตัวที่1นะคะ พี่คนนี้เลย พี่คนนี้คือใครคะ พี่คนนี้ พี่ โด พี่โดถ้าเป็นน้องๆอนุบาลเนี่ยคุณครูจะให้พูดว่าพี่โดมีหนวดนะคะ พี่หนวดจะพี่โดแต่เราโตแล้ว พี่โดของเราดูง่ายๆเลยจะมีเส้นเห็นไหมลูก มีเส้นเป็นของตัวเองนะคะ อันนี้คือพี่โดใช้ภาษาไทยคือดอเด็กและภาษาอังกฤษคือตัว C cat แมวนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่2ตัวนี้คือพี่อะไรลูก พี่ เร พี่เรนะคะ พี่เร พี่เรดูง่ายๆดูจากอะไรคะ ดูจาก หัวของพี่เรนะคะ หัวของพี่เร หัวของเขาจะติดบริเวณ เส้นที่1แบบนี้นะคะ เส้นที่1แบบนี้นะคะ ภาษาไทยของพี่เรใช้ตัวรอเรือ ภาษาอังกฤษใช้ตัว D dog สุนัขนะคะ มาต่อกันที่ตัวที่3นะลูก ตัวที่3ตัวนี้นะคะ พี่คนนี้นะคะ ดูง่ายๆดูจากอะไรคะ หัว ทับ เห็นไหมลูก ทับบริเวณเส้นที่1ของบรรทัด5เส้นนะคะ ดูง่ายๆ คุณครูมิ้นเคยบอกแล้วว่าให้เด็กๆดูที่ หัวของตัวโน้ตนะคะ ดูจากตำแหน่งที่เขาอยู่ พี่มีของเรานะคะ ทับเส้นที่1 ภาษาไทยจะใช้ตัว e ภาษาไทยนะคะ ขอโทษ ใช้ตัวมอม้านะคะ ภาษาอังกฤษใช้ e egg ไข่นะคะ ต่อไปตัวที่4ของเรานะคะ ตัวที่4คือตัวนี้ เห็นไหม ตัวที่4คือตัวอะไรคะ ตัวนี้อยู่ในช่องแบบนี้ พี่อะไรลูก พี่ฟานะคะ พี่ฟา พี่ฟาจะอยู่บริเวณช่อง เห็นไหม ช่องที่1แบบนี้นะคะ ช่องที่1 พี่ฟาของเราแทนภาษาไทยด้วยตัว for fun นะคะ ภาษาอังกฤษด้วยตัว F fish ปลานะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายของน้องๆป.1 นะคะ พี่คนนี้เลย นี่เห็นไหม พี่คนนี้ ทับเส้นที่2แบบนี้คือพี่อะไรลูกพี่อะไรคะ พี่ ซอนถูกต้องนะคะพี่ซอนจะอยู่หัวจะอยู่บริเวณนี้นะคะทับเส้นที่2แบบนี้ ภาษาไทยแทนด้วยตัวซอโซ่นะคะและ ตัว ภาษาอังกฤษแทนด้วยตัว G กันปืนนะคะ อ่ะสำหรับเด็กๆป .1 นะคะจะมีเท่านี้เนาะ5ตัวโน้ตนะคะนี่เดี๋ยวครูมิ้นแพนกล้องไปให้ เห็นไหมตัวนี้ ปึ๊บและตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับน้องๆป .1 นะคะอย่าลืมทบทวน ตัวโน้ตด้วยนะคะ5ตัวเนาะโด เร มี ฟา และตัว ซอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆต้องลองดูสิว่าคุณครูมิ้นจะ พากิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำนะคะเจอกันกิจกรรมต่อไปนะคะ เอาละค่ะเรามาต่อกันที่กิจกรรมต่อไปนะลูกนะสำหรับน้องๆป .1 นะคะน้องๆป .1 เห็นไหมคุณครูมิ้นเปิดมาด้วยคีย์บอร์ดแบบนี้แสดงว่าเราอยู่ในกิจกรรมการเล่นเครื่องใช่ไหมคะการเล่นเครื่องอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทวนการจับกระต่ายกันนะคะนักเรียนดูตามเครื่องนะคะดูตามที่คุณครูมิ้นเนาะ กระต่ายตัวที่1อยู่ไหนลูกตัวที่1นี่เห็นไหมเห็นมือคุณครูมิ้นไหมคะเริ่มที่ตรงนี้นะคะเห็นไหมตัวที่1ต่อไปกระต่ายตัวที่2อยู่ไหนคะ อยู่ตรงนี้นะคะต่อไปกระต่ายตัวที่3อยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงไหนคะอยู่ที่ตัวนี้ถูกไหม กระต่ายตัวที่3อยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเราจะต้องทำไงคะพอเราอยู่ที่กระต่ายตัวที่3เราจะต้องผ่าร่องหูกระต่ายเด็กๆผ่าร่องหูกระต่ายนะคะ แล้วแปลงร่างเป็นอะไร แมงมุมแบบนี้นะคะเป็นแมงมุมแบบนี้ เราจะวางมือซ้ายด้วยมือซ้ายเราจะวางยังไงคะมือซ้ายจะนิ้วนางใช่ไหมนิ้วนางคุณครูเอามือซ้ายขึ้นมานิ้วนางอยู่ในร่องหูกระต่ายแบบนี้นะคะและ วางแบบนี้ เห็นไหม ระหว่าง มือซ้ายและมือขวาจะมีฟันกระต่ายเหลืออยู่2ซี่นี่คุณครูใช้นิ้วโป้งให้เด็กๆมองเห็นไหมเวลาเราวางแบบนี้นะคะจะมีฟันกระต่ายอยู่2ซี่นะคะทีนี้เรามาเริ่ม part แรกนะคะ part ที่1คือการไล่สเกลเดี๋ยวคุณครูมิ้นจะไล่สเกลเดี๋ยวคุณครูมิ้นปรับ tempo นะคะปรับ tempo หรือปรับจังหวะ สเกลของเราก่อนนะคะสเกล แบบนี้เดี๋ยวเด็กๆคอยดูนะคะ จำเสียงนี้ได้ไหม เริ่ม เตรียมตัว โดเรมีฟาซอนซอนซอนนะคะ กดคอร์ดด้วยกดคอร์ดใช้อะไร 2 นิ้วแบบนี้เห็นไหม กดคอร์ด C ใช้ 2 นิ้วโป้งกับก้อยนะคะ โดแบบนี้เลยนะคะ โดแบบนี้เลย เราจะมาเริ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีเสียงกลองให้ด้วย 2 3 4 โดเรมีฟาซอนซอนซอนซอฟามีเรโดโดโด โดเรมีฟาซอซอซอ ซอฟามีเรโดโดโด โดเรมีฟาซอซอซอ ซอฟามีเรโดโดโด โดเรมีฟาซอซอซอ ซอฟามีเรโดโด ไปเรื่อยๆทวนไปเรื่อยๆลูก รอบสุดท้าย สุดท้าย เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะสำหรับ part ที่เป็นสเกลนะคะ ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง หลังจากที่เราไล่สเกลกันแล้ว เราจะ อะไรต่อ เพลงอะไรของเรา เพลงเล่นเครื่องของเราเพลงอะไรลูก เสียงอะไรคะ เสียงดนตรีจากอะไร จากผึ้งน้อยใช่ไหม เราจะมาต่อที่เสียงดนตรีจากผึ้งน้อยนะคะ เด็กๆร้องตามคุณครูมิ้นไปด้วยนะคะ กลับมาวางมือที่เดิม ล่องหูกระต่ายเห็นไหมคะ ร้อง
ป่ามีต้นไม้ภูเขาเขียวขจีหมู่ผึ้งเปรมปรีมีดอกไม้นานา ผึ้งตัวน้อยโผ บินบินไปมา ดาดีดาดีดาขยับปีกไป
เตรียมตัว
ตามเสียงเพลง
มีโดมีโดมีโซโซ ฟาเรเร มีโดโด มีโดมีโดมีโซโซฟา
ฟาเรเร มีโดโด ดาดีดา ดีดาดีดา ดาดาดีดาดาดา
เดี๋ยวตอนเรามาเจอกันตอนเปิดเรียนคุณครูจะพาเล่นมือซ้ายแล้วนะ ตอนนี้เด็กๆมองตามไปก่อนนะคะ
ป่ามีต้นไม้ภูเขาเขียวขจีหมู่ผึ้งเปรมปรีมีดอกไม้นานา ผึ้งตัวน้ อยโผบินบินไปมา ดาดีดาดีดาขยับปีกไป
อ้าวเต็มตัว
ตามเสียงเพลง มีโดมีโดมีโซ
โซตัวฟา
ฟาเรเร มีโดโด มีโดมีโดมีโซโซ ฟาเรเร มีโดโด ดาดีดา ดีดาดีดา ดาดาดีดาดาดา
เย้ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ part ของที่เป็นกิจกรรมที่เป็นการเล่นเครื่องนะคะสำหรับน้องๆป .1 คุณครูขอลาไปเท่านี้แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปยังไม่จบนะคะเราเหลืออีก1 part หรือ1กิจกรรมนะคะใครจำได้บ้างเราเหลืออะไรเนี่ยเราฟังแล้วเราอ่านแล้วเราเล่นเครื่องแล้วเอ๊ะเหลืออีก1กิจกรรมใครจำได้บ้างเนาะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ มีคนตอบได้ไหมมีใครตอบได้ไหม เราเหลือการ ร้องเต้นใช่ไหมคะเราเหลือร้องเต้นเพราะฉะนั้นกิจกรรมสุดท้ายของครูมิ้นนะคะจะเป็นการร้องเต้นทบทวนเพลงที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจบ part นี้แล้วไปต่อที่การร้องเต้นกันเลยนะคะคุณครูมิ้นขอจบ part นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะคะ part สุดท้ายคือร้องเต้นนะคะบ๊ายบาย เอาละค่ะ part นี้นะคะหรือกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะในคลิปแล้วนะลูกเราเหลือการร้องเต้นอย่างเดียวใช่ไหมคะสำหรับน้องๆป .1 เนาะวันนี้คุณครูมิ้นจะพาน้องๆนะคะทวนเพลงร้องเต้นนะคะเราเรียนกันไปกี่เพลงแล้วคะลูกจำได้ไหมคะเรียนกันไป2เพลงแล้วนะคะเพลงที่1คืออะไรคะพ่อคนดีเพลงที่2เป็นเพลง ทะเล เราเรียนกันไป2เพลงนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะทวนเพลงนี้เนาะเริ่มจากเพลงที่1ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงนะคะ มาเรามาทวนเพลงกันเลย เพลงอะไรเอ่ยพ่อคนดีใช่ไหมเตรียมตัว ตบมือ
พ่อจ๋า พ่อคนดี มีพ่อนี้เป็นที่ห่วงหา
ต่อไปทำไมลูก
ยามทุกข์มีพ่อคอยเมตตาทุกข์นั้นสางซาหายไปเร็วพลัน
ต่อไป
ยามสุขพ่อเพิ่มเติมสุข
ต่อไปลูก
ปลื้มปลุกดวงจิตสุขสันต์ พ่อดีดุจแก้วแพรวพลันจะรักพ่อทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ตบมือ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย
พ่อจ๋าพ่อคนดี มีพ่อนี้เป็นที่ห่วงหา ยามทุกข์มีพ่อคอยเมตตา ทุกข์นั้นสางซาหายไปเร็วพลัน
ต่อไป
ยามสุขพ่อเพิ่มเติมสุข ปลื้มปลุกดวงจิตสุขสันต์ พ่อดีดุจแก้วแพรวพรรณจะรักพ่อทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย พ่อดีดุจแก้วแพรวพรรณตะโกนกันดังๆ หนูรักคุณพ่อ
แถวตรง อ่ะต่อไปนะคะรอเพลงที่สองนะคะดูซิว่าคุณครูจะเปิดเพลงอะไร เนี่ยเตรียมตัวเตรียมตัว อ่ะเพลงทะเลเราทำไง อ่ะยกตัวก่อน
สีฟ้าคือสีน้ำทะเล สีฟ้าคือสีน้ำทะเล ทะเลนี้มันกว้างใหญ่มีสัตว์มากมายอยู่ใต้ทะเล ทะเลนั้นเรียกว่า sea ก็คือทะเล
ต่อไปนี้
หนูหนูจำไว้ให้ดี S E A C ใช้เรียกทะเล
อ่ะยักขวาซ้าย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 ไปเรื่อยๆนะคะ ตามจังหวะดนตรีเลย อ่ะเตรียมตัวอีกหนึ่งรอบ
สีฟ้าคือสีน้ำทะเล สีฟ้าคือสีน้ำทะเล ทะเลนี้มันกว้างใหญ่มีสัตว์มากมายอยู่ใต้ทะเล ทะเลนั้นเรียกว่า sea ก็คือทะเล
ฝั่งนี้
หนูหนูจำไว้ให้ดี S E A C ใช้เรียกทะเล
แถวตรง อ่ะทีนี้นะคะเราทวนเพลงกันไปแล้วเนาะ2เพลงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูจะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเราเรียนกันไปทั้งหมด4 part นะคะหรือ4กิจกรรมก็คือกิจกรรมแรกนะคะเป็นกิจกรรมการฟังใช่ไหมลูกกิจกรรมที่2เป็นการอ่านนะคะ3เป็นทบทวนการเล่นคีย์บอร์ดนะคะและสุดท้ายเป็นการร้องเต้นนะคะเดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะในสัปดาห์ถัดไปดูซิว่าคุณครูมิ้มจะมีเพลงหรือมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครู ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้ว เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะเด็กๆไปแล้วนะคะบ๊ายบาย